สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ พบกับมดก็ต้องพบกับรถยนต์อีโคคาร์นะคะ ราคาเบาๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเรารีวิว คันสีน้ำเงิน สีฟ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะคะ ราคา 199,000 บาท รีวิวออกไปปุ๊บ ลูกค้าก็ให้การตอบรับมาเซ็นสัญญาอนุมัติผ่านแล้วรับรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยนำเจ้า SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ สีขาวที่อยู่ข้างๆมดนะคะ เป็นตัว 1.0 GA นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเท่ากันเลยกับคันก่อนนะคะ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 199,000 บาท เดี๋ยวเรามาชมกันซิว่าความสวยและก็ความเดิมของเจ้า SUZUKI CELERIO เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องกันเลยลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันก่อนเลย ว่ารถสวยและเดิมขนาดไหนนะคะ น้องออยพาคุณผู้ชมชมนะคะ เริ่มจากหัวน็อตเลย ไม่เคยขยับเลย สวยและใหม่มากๆสำหรับ SUZUKI CELERIO นะคะ 1.0 GA คันนี้นะคะ จุดอาร์คนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ ความเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย จุดมาร์คทุกจุดนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะบ่งบอกถึงความเดิมและความใหม่มากๆของรถคันนี้นะคะ เดิมสุดๆนะคะ สวยงามนะคะ น้องออยพาชมรอบๆคันสักนิดนึงนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ อย่างที่เราบอกกันก็จะเป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 24.86 กิโล เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็น 1.0 GA นะคะ โมเดลปี 2018 นะคะสำหรับ Celerio คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ น้องออยดูภายในกันนิดนึงนะคะ เดิมๆ แล้วก็สวยงามมากดูนะคะ สังเกตพวงมาลัยนะคะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในจุดเดิมทุกอย่างเลยเบาะสะอาดสะอ้านนะคะ บ่งบอกถึง ผู้ใช้เจ้าของเดิมดูแลและรักษาเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ฝั่งทางนู้นกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมดจะพาชมความเดิม ตัวนี้นะคะ ว่าอุปกรณ์มีอะไรครบบ้าง คู่มือวารันตีจากศูนย์นะคะ คู่มือประจำรถนะคะ ครบเลยทุกอย่างนะคะ มีครบหมดเลยสำหรับ Celerio คันนี้นะคะ สวยเดิมนะคะ เครื่องเสียงก็มีมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ขับขี่แบบเร้าใจนะคะ ไม่ต้องการเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้บำรุงดูแลรักษาง่ายเช่นกันนะคะ ของเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้และความพิเศษสุดๆอีกตัวนึงเนี่ยดูที่ไมล์เลย 34,252 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับ SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ ที่อยากจะนำเสนอให้แฟนเพจทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ กับค่างวดที่เบาๆนะคะ สไตล์รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะผ่อนเบาๆนะคะ1ถึง 12 เดือนแรกนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 2,900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็งวดที่ 7 ถึง 72 จะตกอยู่ประมาณ 4,200 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ SUZUKI CELERIO 1.0 GA คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ อุปกรณ์เดิมๆนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะ แล้วก็พวกแม่แรงแล้วก็บล็อกขันล้อนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ อยู่ครบคันเลยน็อตทุกตัวนะคะ เดิมและสวยมาก เป็นอีโคคาร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยมาทีไรนะคะ แบบว่า ลงเทรลเลอร์ปุ๊บเนี่ย แย่งกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ยังเซ็นสัญญานะคะ แล้วก็จองกันไว้ อยู่นะคะ รถเข้ามาปุ๊บก็ได้ทำการส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าได้รับความนิยมจริงๆนะคะ ตัวนี้กับโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสถาบันการเงินนะคะ รองรับทุกสถาบันเลยที่อยู่ด้านหลังนี้ทั้ง 7 สถาบันนะคะ ให้ ลูกค้าทุกคนได้เลือกสรรนะคะ พร้อมดอกเบี้ยนะคะ ที่พิเศษสุดๆ 0% 12 เดือนเราก็มีให้นะคะ หรือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เราก็มีให้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากฝากเจ้าอีโคคาร์คันนี้นะคะสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะคะ ให้เลือกชมกันเน้นย้ำอีกทีหนึ่งราคาอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมดได้เลยที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วบอกเลยสำหรับ SUZUKI CELERIO นะคะรถประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับยุค safe สำหรับทุกวันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะ1ถึง12 เดือนแรกแค่ 2,900 กว่าบาทเท่านั้นเอง งวดที่7ถึง72 อยู่ที่ 4,200 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถทักหามดมาได้นะคะ หรืออยากสอบถามอยากปรึกษาเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ติดตรงนั้นตรงนี้หรือต้องการปรึกษาเราเราก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะสำหรับรีวิววันนี้สำหรับ Celerio นะคะ 1.0 GA คันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราไปชมกันนะคะว่ามดจะพาไปชมอีโคคาร์คันไหน สวยน่ารักไม่แพ้กันน้องออยแพนไปทางนี้หน่อยมิตซูบิชิมิรานะคะมิตซูบิชิแอททา มาจอดพร้อมให้ คุณลูกค้าทุกท่านได้เลือกสรรนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปดูกันว่ามดจะพา คุณผู้ชมไปชมคันไหนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะมดขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ